โย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Job นะครับผม ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับอาชีพต่างๆนะครับผม ในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอาชีพอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพนะครับ ไปกันครับ
อ่ะอยากจะขอให้น้องแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิ้น Nitcha Kanchana-apirak เป็นเจ้าของเพจผู้หญิงบ้าพลัง Girl on Bike ค่ะ
อ๋อมาเริ่มต้นทำงานนี้ได้ยังไงคะ
จริงๆ งานนี้มันมาด้วยความบังเอิญค่ะ การมาเป็นนักปั่นเนี่ยตอนแรกเราก็ปั่นกับเพื่อนๆกันก่อน แล้วพอมาวันหนึ่งมีคนเริ่มเจอเริ่มติดตามเรามากขึ้น ก็เลยมีทีมจักรยานผู้หญิงอ่าเหมือนให้เราไปเข้าทีมด้วยค่ะ ก็เลยได้เริ่มแข่งขันจากตรงนั้น แล้วก็มีคนติดตามมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อพอมีคนติดตามเรื่อยๆก็เลยแบบเห็นช่องทางนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็มีคนติดตามอ่าสปอนเซอร์ก็ตามมา
อ๋อเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เกี่ยวกับกีฬาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพค่ะ
อ๋ออินฟลูเอนเซอร์สายสุขภาพนี่เขาทำอะไรกันบ้างคะ
จริงๆ หลักๆ เนี่ยมิ้นท์ชอบปั่นจักรยานอยู่แล้วค่ะ ก็ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ถ่ายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับจักรยานแล้วก็ healthy ค่ะ
อ่ะแล้วมิ้งเอาเวลาไหนไปไปไปปั่นจักรยานเห็นปั่นทุกวันเลย
คำถามนี้คนถามมิ้นตลอดเลยค่ะ
อ่ะงั้นอย่างนี้มินต้องต้องไขความกระจ่างแล้วว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยแต่ละวันทำงานยังไง
จริงๆ ดูเหมือนมิ้นมีเวลาว่างไปปั่นจักรยานทุกวันนะคะ แต่การออกไปปั่นน่ะมันคือหนึ่งงานของมิ้นค่ะ เพราะว่าแต่ละวันน่ะที่ออกไปปั่นก็จะมีถ่ายคลิปไปทำไปตัดต่อลงกับช่องทาง YouTube ผู้หญิงบ้าพลังด้วย แถมเผื่อบางวันเนี่ยมีรีวิวเข้ามาที่ต้องปั่นจักรยานเพื่อถ่ายอ่ะมิ้นก็ติดสินค้าไปถ่ายด้วย คือทุกๆวันเนี่ยมันคือการทำงานด้วยปั่นด้วยออกกำลังกายไปด้วยค่ะ
ก็คือเรียกว่าทำคือการออกไปปั่นเนี่ยก็คืองานแล้วมันก็คือกิจกรรมที่เราชอบด้วย
ใช่ ใช่
ก็คือถือว่ามีความสุขไปด้วยทำงานไปด้วยว่างั้นเถอะ
ได้ค่ะ ได้ทำกิจกรรมที่เรารักแล้วก็ได้ทำงานไปด้วย คือไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ปั่นเสร็จมันยังไม่จบ คือเราก็ต้องทำต่อไปด้วยก็คือเอามาตัดต่อ เอามาเรียบเรียง ส่งให้ลูกค้า approve คิดแคปชั่น แล้วพอลูกค้า approve ก็โพสต์ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมิ้นก็ต้องมาเรามีผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดของตัวเอง ก็ต้องเป็นแม่ค้าออนไลน์ตอบลูกค้า
นั่น
แล้วก็ <laughs> เช็คสต็อก แล้วก็แพ็คของนะคะ แล้วก็เอาไปส่งด้วยคือหลายๆอย่าง
นั่นไง จริงๆวันหนึ่งก็ไม่ได้ว่างหรอก
ใช่ค่ะ จริงๆการตอบลูกค้ามันต้องทั้งวันจริงๆ
แต่ออก
ลูกค้าก็ทักมาเราก็คอยตอบทั้งวัน
อืมงานอินฟลูเอนเซอร์ก็ยุ่งประมาณนึงละธีมเอยแต่งหน้าแต่งตัว
ใช่ค่ะ ใช่อ๋อใช่ มันจะมีเรื่องของเวลาเราไปถ่าย Product ถ้าไม่ใช่จักรยานหรือว่าเป็นสายอื่นๆเนี่ย ลูกค้าจะมีอ่าเขาเรียกว่า brief brief ให้มิ้นนะคะว่าต้องแต่งหน้าแบบนี้แต่งตัวสีอะไรโทนอะไรถ่ายรูปรูปที่หนึ่งสองสามมีแบบไหนเราก็ต้องทำความเข้าใจ
อืม มีโพสต์ให้ด้วยไหมโอ้โห
ใช่ คือแบบคือเขาจะมีแบบว่า brief ให้เลยว่ามิ้นต้องทำอะไรบ้างเราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าให้เข้ากับสิ่งที่เราจะรีวิวให้ลูกค้าด้วยคือวันๆเราก็ต้องคิดหลายอย่างเหมือนกันใช่ค่ะ
เคย fail บ้างไหมคะ
มีค่ะคือบางทีถ่ายไปแล้วต้องแก้งานหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ่ายวิดีโอเราต้องแก้ก็คือต้องไปปั่นถ่ายกันใหม่เลย
นะ
อืม
ก็คือไม่ได้เรียกว่าว่างหรอก แต่ก็คือ
ไม่ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นคนขยันทำงานคนหนึ่งละกัน
ไม่ง่ายเลย <laughs> ไม่ง่ายเลย
คืองานหลังบ้านก็ต้องทำงานหน้าบ้านก็ต้องทำมาอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ามินตัดต่อเองหมดเลยทุกอย่าง
รายได้ของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาจากไหน
คือจริงๆแล้วเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์มันเป็นการสร้าง character ให้แบรนด์ให้สปอนเซอร์เราชอบในความเป็นตัวเรา ซึ่งเงินเนี่ยมันก็หนึ่งอาจจะมาจากภาพลักษณ์ของเราแล้วแบรนด์เนี่ยสปอนเซอร์ให้กับเราแล้วก็จ่ายเงินให้กับเราเพื่อที่จะใช้แบรนด์นั้นนะคะ แล้วส่วนผลิตภัณฑ์อื่นๆที่แบบว่าเข้ามาแบบมาแล้วไปเนี่ยก็จะมีแบบจ่ายค่ารีวิวแต่ละโพสต์ค่ะ ซึ่งมินก็จะได้เงินจากตรงนั้นเวลาเราถ่ายรูปโพสต์
อ๋อ ก็คือจริงๆก็คือว่า รายได้ของอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยมาจากในส่วนของสปอนเซอร์แล้วก็รีวิว
สปอนเซอร์หลัก ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
ใช่
แล้วที่ว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยคือเริ่มต้นยังไงคะ
แม่ค้าออนไลน์จริงๆเริ่มได้ไม่นานเองค่ะเพราะว่าเราอยู่ในสายจักรยานมานานเราเลยมองหาว่าเราควรจะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้แล้วเลยคิดหาว่าเรามีอะไรที่มันเหมาะกับเราเหมาะกับคนที่ติดตามเราบ้างและครีมกันแดดสำหรับคนที่ออกกำลังกายกลางแจ้งมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆสิ่งสำคัญมากๆที่ใช้ทุกวัน
อืมแดดร้อนอ่ะเนาะ
เรา ใช่ค่ะประเทศไทยแดดร้อนอยู่แล้วก็เลยต้องหาครีมกันแดดที่เราใช้ได้เองจริงต้องกันแดดได้จริงแล้วที่สำคัญนักปั่นเนี่ยมีปัญหาเรื่องครีมกันแดดเหงื่อไหลเข้าตาแล้วแสบตามิ้นเลยคิดค้นตัวเนี้ยเพื่อให้เราได้ครีมกันแดดที่ดีที่สุดที่ไม่แสบตาครีมกันแดดตัวนี้เลยค่ะขออนุญาต
ไหนขอเห็นหน่อย
tie-in ของเรา Sunny Day Sport and Dairy นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหงื่อไหลเข้าตาไม่แสบตาแน่นอนกันน้ำกันเหงื่อกันฝนแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวจัดเต็มจัดเต็มสุดๆสำหรับนักกีฬาเลย
จัดเต็มเลย ใช่ค่ะนักกีฬาทีมชาติยังใช้เลยค่ะของเรา
หนุนสินค้าอ่ะโซเชียลมีเดียต่างๆได้ทางไหนบ้างคะ
ได้ค่ะ ก็สำหรับเพจ Facebook ของมิ้นเองนะคะชื่อว่าเพจผู้หญิงบ้าพลัง Girl on Bike นะคะแล้วช่องทาง Instagram มิ้นค่ะ M I N N T Z ค่ะ มิ้น แล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะก็ชื่อ Nitcha Mint ค่ะ N I T C H A M I N T นะคะมีช่อง YouTube ด้วยค่ะ search ว่าผู้หญิงบ้าพลังก็ได้แล้วก็รบกวนฝากครีมกันแดด Sunny Day ด้วยนะคะ Search Sunny Day Sport and Dairy ครีมกันแดดที่นักกีฬาเลือกใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะเลยค่ะ ทำหลายอย่างเสื้อยืดก็ทำขายค่ะ ยังไงติดต่อในเพจผู้หญิงบ้าพลังก็ได้
อ่ะเดี๋ยวทางช่องก็เออเดี๋ยวทาง channel ก็จะขึ้นให้ทางข้างล่างแล้วกัน้เนาะ
ได ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอาชีพที่นำมาเสนอในวันนี้สำหรับใครที่อยากให้เราพาไปรู้จักกับอาชีพอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราไว้ได้นะครับ ก่อนจะแยกย้ายกันไปในวันนี้ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่จ็อบหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย